มีคนถามนะคะจากท่า handstand บอกว่าเตะขาขึ้นกำแพงไม่ได้ทำยังไงดี อันดับแรกให้ลองฝึกจากการเตะก่อนธรรมดาให้มันแรงที่สุด แล้วทีเนี้ยลองจากที่เราจับกำแพงให้ระวังไว้ที่พื้น แล้วก็เตะขาขึ้นลักษณะนี้นะคะ พอเตะได้แล้วให้เรายกขาหน้าให้ลอยนิดนึง อย่างเงี้ยเห็นป่ะ ไม่ต้องสลับขานะ ยกแค่ขาหน้าให้ลอย สำคัญมากเวลาวางมือ ให้แขนมันตรงกับหัวอย่างนี้ อย่ากาง เพราะถ้าเรากางศอกจะยุบหัวจะปักพื้น ฉะนั้นยกตรงๆ แล้วพอได้แล้วลองเตะให้แรงขึ้น ถ้ากลัวกำแพงแข็งก็หาอะไรมาลองกำแพงหน่อย มีเบาะมีอะไรมาลองนะคะ ลองเตะให้ขาแตะกำแพง ปึ้ง แล้วลง เห็นไหม เอาแตะข้างเดียวก่อนนะคะ อย่างเช่นมาถนัดขวามันเตะขวาขึ้นก่อน แล้วก็ลง เห็นไหม พอได้แล้วเราก็ค่อยรวบขา ปึ้งเข้าลักษณะนี้ นะคะ มันก็จะเป็นท่า ท่าเตะของ handstand ค่ะ